วัสดีครับสำหรับโปรเจกต์การทำกังหันลมร้านกาแฟของผมหลังจากที่คลิปที่แล้วผมได้มีการอธิบายในเรื่องราวของการเชื่อมตัวโครงกังหันเสร็จไปเรียบร้อยแล้วในคลิปนี้ผมก็จะมาเริ่มในขั้นตอนของการติดตั้งชุดแบริ่งสำหรับหมุนเพลาตัวใบพัดตรงจุดนี้นะตัวแบริ่งที่ผมใช้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งผมก็จะเรียกว่าเป็นแบริ่งตุ๊กตานะครับซึ่งผมก็สั่งมาจากออนไลน์สองตัวก็จะมีขนาด diameter ข้างในตรงรูเนี่ยครับอยู่ที่หนึ่งนิ้วหรือว่า ยี่สิบห้าจุดสี่มิลลิเมตรโดยการประกอบกับเหล็กเพลาเนี่ยผมก็จะใช้เป็นเหล็กเพลาขาวกลมนะครับหรือไม่ก็อาจจะใช้เป็นเหล็กแป๊บกลมลักษณะแบบนี้ครับซึ่งตรงนี้ผมนำท่อ พี วี ซี มาประกอบให้เห็นภาพดูก่อนนะขั้นตอนการทำผมก็จะนำเหล็กกัลวาไนซ์ขนาดสองคูณสองนิ้วหนา หนึ่งจุดสองมิลลิเมตรจำนวนสองท่อนนะครับซึ่งก็เป็นเหล็กเก่าที่ผมเหลืออยู่มาทำการเชื่อมด้านบนเพื่อที่จะใช้เป็นฐานสำหรับยึดตัวแบริ่งตัวที่หนึ่งตัวที่สองนะถัดจากนั้นผมก็จะนำแบริ่งมาทำการ mark แล้วก็เจาะรูยึดเป็นแบริ่งตัวที่หนึ่งตรงจุดนี้ครับแล้วก็แบริ่งตัวที่สองตรงจุดนี้แล้วก็จะนำเพลาเนี่ยมาทำการประกอบเพื่อใช้เป็นจุดหมุนสำหรับหมุนใบพัดตรงจุดนี้ครับ